นะครับมาถึงเมืองเพชรบุรีทั้งที ถ้าไม่ได้กินข้าวแกงก็มาไม่ถึงเมืองเพชรนะครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับ ร้านข้าวแกงริมคลองนะครับ ข้าวแกงรสเด็ดเมืองเพชรบุรีนะครับไปเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับแป๊บ
ก็เราเข้ามาอยู่ในร้านนะครับ ลูกค้าก็จะแวะเวียนกันเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ เป็นขวัญใจของคนที่ที่นี่นะครับ ข้าวแกงริมคลอง
หลากหลายของดีไทยมีมาแต่นมนาน พินแคนอีสาน
เมนูก็จะมีหลากหลายนะครับ ขายตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงเย็นๆนะครับ พิกัดนะครับ ข้าวแกงรสเด็ดเมืองเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านโพไร่หวาน เมืองเพชรบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนะครับ ชูชีนะครับ แกงส้ม และอีกเยอะแยะนะครับ สารพัดเมนูอาหาร ก็แวะเวียนมาชิมกันได้นะครับ ร้านข้าวแกงริมคลองนะครับ
นะครับเยอะเยอะ อย่างที่บอกนะครับ ผมชิมแล้วนะครับรับประกัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงพิกัดเอาไว้ด้วยนะครับว่า
ลองลงแล้วเดี๋ยวค่อยแบตเตอรี่นะพี่นะ
ครับ พิกัดว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ทอดมัน นี่ทอดมัน
น้ำยำกว่านี้หน่อยไหม
อ๋อได้ไม่เป็นไร นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเออผมชิมไอ้แกงนี่แหละเมื่อกี้ อร่อยมากครับแบบโอ้เป็นเป็นรส ฝีมือแบบบ้านๆนะครับ
บ้านอาหารบ้านค่ะ
อาหารรสชาติแบบบ้านๆนะครับ อร่อยมากนะครับ โอ้นะครับ
อร่อยแม่ป้อน
อร่อยแบบแม่ป้อนเลยนี่เห็นไหมพี่อ้อยบอกอร่อยแบบแม่ป้อนนะครับ โอ้โห ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณข้าวแกงริมคลองนะครับ ขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็คุณพี่อะไรนะ คุณพี่อะไรนะครับอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้เพื่อน อ๋อพี่ลีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ วันหลังนะครับ ผมไปเที่ยวไหน ไปทานอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปชิมอีกนะครับ อ่ามาถึงเพชรบุรีบอกที่นะครับว่าที่นี่ที่นี่แต่ไหน
ที่นี่โพไร่หวานค่ะ
โพไร่หวานอ๋อนะครับข้าวแกงริมคลองโพไร่หวาน เพชรบุรีนะครับ อร่อยเด็ด จริงๆนะครับ พอรับประกันนะโรดรับประกันนะครับขอบคุณครับผม
มาติดตามกันนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปชิมของเด็ดๆกันที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ